อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าราคาลงมาน่าซื้อคือตัวมีนาฮะมีนาเนี่ยเราคาดกำไร สุทธิไตรมาส2เนี่ยที่19ล้าน15ล้านบาทฮะโต 37% year on year รายได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าไตรมาสเนี่ยมันมีเขาไปขยาย fleet ซื้อรถใหม่อะไรใหม่เนี่ยเยอะแล้วก็ช่วงแรกๆพอซื้อรถใหม่ปุ๊บเนี่ย คนที่เข้ามาขับเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการหาคนนู่นนี่นั่นเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นรายได้มันอาจจะขึ้นไม่เร็วเท่า cost พอมี cost มี DP อย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยไอ้ตัวเลขเนี่ยก็น่าจะค่อยดีขึ้นแล้วก็น่าจะเริ่มรับรู้รายได้จาก JV ตั้งแต่ไตรมาสนี้ เป็นต้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรายได้ JV เข้ามาผมคิดว่าตลาดน่าจะกลับมา positive กับตัวนี้มากขึ้นนะฮะราคาหุ้นตอนเรา initiate เนี่ยมันขึ้นไป2บาทกว่าแล้วตอนนี้มันลงมาตามตลาดฮะแล้วก็ผมคิดว่าเลเวลตรงนี้เริ่มกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอีกตัวที่ แนะนำแล้วก็คิดว่างบออกมาเนี่ยคุณน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะฮะ
ครับพี่ฟุกมีคำถามครับ earning ไตรมาส2เนี่ยครับ sector ไหนดูน่าสนใจครับ
พลังงานอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบงก์ก็เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าอันอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่พอไปว่าไปวาได้นะครับผมว่ามีแบงก์เนี่ยน่าจะดูโอเคตัวอื่นนี่น่าจะเฉยๆตัวอื่นเนี่ย top line อุปสงค์ รายได้คือ top line คือรายได้ของบริษัทต่างๆเนี่ยดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะเศรษฐกิจมันก็ยังค่อยๆฟื้นไม่ค่อยดีมากนะอาจจะมีแค่พวกที่เกี่ยวกับพวกท่องเที่ยวที่ยังฟื้นตัวได้ต่อเนื่องผมว่า ให้เดาสายการบินก็อาจจะพอโอเคเพราะว่า รายได้น่าจะโอเคแต่ว่าตัวค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะราคาพลังงานเนี่ยไตรมาส2ไม่ได้เยอะมาก แต่ ส่วนใหญ่ไตรมาส2สายการบินส่วนใหญ่มันจะติดลบกันนะฮะก็เลยอาจจะยังไม่ได้ในแง่ Q&Q อาจจะแบบ ไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้านึกออกเร็วๆก็คงมีแบงค์เนี่ยที่พอไปวัดไปวาได้คนอื่นน่าจะยังเฉยๆอยู่แต่คิดว่าคนอื่นเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นครึ่งหลังเลยเพราะพลังงานถ้าเกิดราคาพลังงานเมื่อกี้เดี๋ยวน้องทัชจะเล่าให้ฟังด้วยราคาพลังงานมันขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วถ้าเกิดมันยืนได้ไตรมาส 3งบก็น่าจะเริ่มดีขึ้น
ครับแล้วราคาปลีกพอได้ไหมครับพี่ฟุก CPALL
ถ้าปลีกก็น่าเป็นอีกตัว CPALL ก็น่าจะได้แต่ CPALL ไตรมาส 2เนี่ย ยอดขายดีแต่ตัว cost เนี่ยก็น่าจะโดน pressure ทั้งเรื่องค่าไฟมันอาจจะลงมาหน่อยแล้วแต่พวก ในแง่เทียบฐานเทียบกับปีก่อนก็อาจจะยังถือว่ายังสูงอยู่นะฮะแล้วก็มีเรื่องดอกเบี้ยไตรมาสนี้ถึงแม้จะมี convert ดอกเบี้ยให้กลายมาเป็นบอนด์อย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะยัง สูงอยู่แต่ครึ่งหลังก็น่าจะดีขึ้นหลังจากที่เขา convert พวก bank loan กลายเป็นบอนด์กันหมดแล้ว
อืม